ไส้กรองอากาศมีหน้าที่ช่วยกรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆ เพื่อไม่ให้ภายในเครื่องยนต์เกิดความเสียหาย ทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนักเกินไป จึงช่วยในการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ 6 สัญญาณเตือนเมื่อไส้กรองอากาศมีปัญหา 1. รถสตาร์ทติดยาก จากการที่ปริมาณอากาศไหลเวียนเข้าสู่เครื่องยนต์ไม่เพียงพอ ส่งผลให้การจุดระเบิดทำได้ไม่สมบูรณ์ 2. มีควันดำออกมาจากท่อไอเสีย จากการที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ 3. เครื่องยนต์อืดเร่งไม่ขึ้น จากการที่เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ส่งผลให้กำลังของเครื่องยนต์ตกค่ะ 4. เครื่องยนต์มีอาการสั่นและเสียงดัง จากการที่มีสิ่งสกปรกเข้าไปอุดตันทำให้อากาศไม่สามารถไหลเวียนได้เต็มที่ค่ะ 5. มีอัตราการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิงที่มากขึ้น จากการที่เครื่องยนต์ต้องทำงานหนักขึ้นค่ะ 6. สัญญาณไฟระบบเครื่องยนต์แจ้งเตือนจากการที่เครื่องยนต์มีปัญหา เพื่อประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกต่างๆ ไม่ให้เข้าไปสู่ภายในเครื่องยนต์ แนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองอากาศทุกๆ 40,000 กิโลเมตร หรือขึ้นอยู่กับการใช้งานหรือสภาพถนนค่ะ